ปืน
เออพึ่ง
ปืนมาคุยกันหน่อยนะปืนหยุดก่อนปืน
เออ เออ พึ่ง
ปืน
คือ
มาคุยกันหน่อยนะ
คือว่าฉันยังไม่พร้อมคุยจริงๆอะ
ปืนทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะไหนนายบอกว่านายรับได้ไม่ใช่หรอ
พึ่ง เธอจะผ่านมากี่คนเธอจะไปบริการมาสักกี่ครั้งอะ ฉันรับได้นะเว้ยถ้ามันไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักหรือไม่ใช่ เพื่อนสนิทของฉันน่ะ
แต่ปืนมันเป็นความผิดของฉันเหรอฉันเองก็ไม่รู้นี่ว่าลูกค้ารายแรกเขาจะเป็นเพื่อนสนิทของนายอ่ะ
ฉันเข้าใจพึ่งเธอไม่ผิดหรอกเพื่อนฉันก็ไม่ผิดใครก็ไม่ผิดอ่ะแต่ว่าเธอจะให้ฉันทำยังไงอ่ะในเมื่อเธอเคยไป บริการเพื่อนสนิทของฉันแล้วอ่ะ
นายตอบคำถามฉันดิปืน นายยังรักฉันอยู่ไหมอ่ะ
ตอนเนี้ยฉันว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องมาตอบคำถามนี้แล้วนะพึ่ง
เธอน่านายตอบฉันมาก่อนนายยังรักฉันไหม
เออ ใช่ ฉันรักเธอ
<laughs> ฉันก็รักนายเหมือนกัน <laughs> ถ้าอย่างนั้นน่ะนายช่วยลืมเรื่องที่ผ่านมาแล้วเรามาเริ่มต้นใหม่กันไม่ได้หรอปืน
พึ่ง มันพูดง่ายนะเว้ยแต่มันแม่ง ทำโคตรยากเลยว่ะ
<laughs> สรุป นายก็ รักผู้หญิงที่เป็นไรเดอร์แบบฉันไม่ได้นั่นแหละ
ก็ ถ้าไม่ใช่เพื่อนสนิทของฉันน่ะมันไม่เป็นไรหรอก
ฉันเข้าใจแล้วปืนฉันเข้าใจแล้ว คิดไปได้ว่านายจะรักฉันจริง งั้นลาก่อนนะคะคุณลูกค้า
พึ่ง
ขอบคุณค่ะ
คนบางคนผ่านมาให้รักไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน ฉันได้แค่นี้ เรื่องเธอกับฉันท่องไว้
รอเลยฮะทุกคนครับถ้าเปิดตัวใหม่มาแล้วโหฮีโร่บนหลังม้าโหสุดเท่ รอกันได้เลยครับผมนี่แล้วยังไม่พอนะฮะนี่สกายวิงโอ้โหม้าเหล็กของเราจะกลับมาอีกแล้วเว้ยรอเลยแล้วก็ท่าทางใหม่ทุกคนครับเต้นกันให้ไฟลุกไปเลยนี่เต้นจนไฟลุกเลยเห็นไหมสุดยอด นี่แล้วโอ้โหโอ้โหดูท่านี้ดิ เชี่ยอย่างกับซูเปอร์ไซยาโอ้โหเปลี่ยนเป็นนักล่าด้วยพลังอันน่าเกรงขามมาทุกคนครับสำหรับท่านี้รอเป็นเจ้าของกันได้เลยนี่แล้วก็แฟชั่นสุดเท่โอ้ยเป็นหมีผู้ชายโอ้ยสาวกรี๊ดเลยเนี่ยและยังไม่พอนะชุดผู้หญิงก็มีเหมือนกันนี่โอ้โหดูดีน่ารักอะ
เออเป็นไงบ้างวะเพื่อน
ทำไมวะ ไม่ฟอร์ด
โอ้
ทำไมแกไม่บอกฉันเร็วๆหรือว่า
เออ
ไปเลือกคนอื่นวะที่ไม่ใช่พึ่งอ่ะ
เออเฮ้ยนี่ ก็คุยไปแล้วนี่มันไม่รู้เป็นเรื่องบังเอิญอ่ะโอ้ย
<laughs>
นี่ไอ้ปืนร้องไห้มันออกมาไว้เพื่อนร้องไห้มันออกมาให้หมดแล้วแกช่วยลืมยายนั่นไปเถอะนะเพราะยังไงฉันก็ใช้บริการไปแล้วแกกับยายนั่นน่ะเป็นแฟนกันไม่ได้เด็ดขาดเว้ย
พูดง่ายนะเว้ยมันทำยากอ่ะแกก็รู้ว่าฉันรักเธอไปแล้วจะมาพูดให้ฉันตัดใจไปง่ายๆไม่ได้หรอกนะเว้ย
เออเรื่องของแกเหอะแต่ยังไงอ่ะแกก็ไปเอาผู้หญิงคนที่ฉันเคยใช้บริการแล้วมาเป็นแฟนไม่ได้หรอกนะเว้ยเพื่อนรักเพราะอย่างนั้นนะรีบๆตัดใจดีที่สุดแล้วเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วเว้ย
โอ้ยวันนั้นฉันไม่น่าเลยไม่น่าไปฟังคำไอ้พวก FC ใน YouTube เลย
หมายความว่าไงของแกวะ
ก็คือฉันอยากเป็นยูทูบเบอร์บ้างอ่ะฉันเห็นแกจะไปทำงานอื่นฉันก็อยากเลิกเป็นไรเดอร์บ้างฉันเลยไปเปิดช่อง YouTube เว้ยและฉันน่ะก็ไปเรียกไรเดอร์สาวมาคนหนึ่งก่อนเว้ยแบบสเปคฉันเลยนะอ้วนๆดำๆอะไรเงี้ยแต่พอถ่ายคลิปกับยายคนนั้นลง YouTube แล้วไม่มีใครชอบเลยว่ะ FC มีแต่แบบชอบขอขาวๆสวยๆน่ารักน่ารักครับอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วแกทำไงต่อ
ฉันก็เลยไปเรียกใช้บริการไรเดอร์พึ่งไง
เออแล้วแกเรียกใช้บริการพึ่งอะไรอ่ะ
ก็ให้เขามาเป็นแฟนฉันวันหนึ่งอ่ะแล้วก็ถ่ายคลิปลง
ฮะ
YouTube กับฉันด้วยนะฉันให้ทิปเธอไปด้วย
เออเป็นแฟนกับแกวันหนึ่งแล้วทำอะไรกันบ้างอ่ะ
ก็ถ่ายคลิปลง YouTube ไง
เออนั่นแหละแกเล่ามาดิทั้งวันที่แกเป็นแฟนกับพึ่งแกทำอะไรกันบ้าง
พอพึ่งมาหาฉันที่บ้านใช่ไหมฉันก็ตั้งกล้องแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมนี่คือแฟนผมครับแฟนใหม่ผมชื่อพึ่งขาวๆสวยๆหมวยๆตรงสเปคทุกคนเลยนะครับหลังจากนั้นก็พาเธอไปทำกับข้าวแล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับนิดๆหน่อยๆแล้วก็ให้เธอกลับบ้านอ่ะ
ฮะอะไรนะนี่เหรอวะที่แกบอกว่าแกใช้บริการพึ่งไปแล้วอ่ะ
เออก็ใช่ไงฉันใช้บริการไรเดอร์พึ่งไปแล้วไงใช้มันเป็นแฟนวันหนึ่งอ่ะ
แต่แกไม่ได้ทำอะไรกับเธอเหรอ
โอ้ยทำมาลงหรอกแกก็รู้ว่าฉันชอบดำๆอ้วนๆขาวๆแบบนั้นแสบตาไม่ไหวทำไม่ลงแต่ฉันโกหก
ฮะ
FC นะเว้ยว่าฉันทำแล้ว
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
อ้าวเฮ้ย
พึ่ง
ว่าเอ๊ะเอ๊ะว่าเอ๊ะเอ๊ะ
สวัสดีครับคุณป้า
หืม
คุณป้าจำผมได้ไหมครับ
เออใครกันเหรอ
ผมที่เคยมากับพึ่งเมื่อเดือนก่อนนะครับป้าจำได้ไหมครับคุ้นหน้าผมไหมครับ
หืม เออก็ไม่ค่อยคุ้นอ่ะพ่อหนุ่ม
เออ
นี่นาย
เออพึ่ง
มาทำไมที่นี่อ่ะ
คือฉันรู้ความจริงหมดแล้วนะพึ่ง
ความจริงอะไรของนายเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วนะแถมตอนเนี้ยฉันเลิกเป็นไรเดอร์ชักบู้แล้ว ถ้าจะให้ฉันไปเป็นของเล่นของนายอีกอ่ะฉันไม่ไปแล้วนะตอนนี้ฉันมาเป็นคนช่วยดูแลคนไข้ที่โรงพยาบาลนี้อ่ะเพื่อแลกกับการที่แม่ของฉันจะได้รักษาที่นี่ต่ออ่ะฉันอ่ะอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วฉันไม่อยากเจอนายอีกแล้ว
พึ่งเดี๋ยวก่อนนะคือฉันเข้าใจผิดอ่ะฉันนึกว่าเธอกับเพื่อนของฉันแบบมีอะไรกันอ่ะฉันเพิ่งรู้ว่าเธอแค่ไปแกล้งเป็นแฟนกันวันเดียวอ่ะ
แต่นายก็รับฉันไม่ได้จริงๆนี่แสดงว่านายก็ไม่ได้รักฉันจริงๆใช่ไหมอ่ะ
รักดิพึ่งฉันรักเธอจริงๆแต่เธอลองคิดดูดิ มันเป็นเรื่องที่น่าทำใจยากมากเลยนะพึ่งการที่คนรักของฉันเคยมีอะไรกับเพื่อนสนิทของฉันน่ะตอนนั้นฉันก็เลยยังสับสนอยู่พึ่งแต่ฉันรักเธอจริงๆนะ
นายอาจจะรักฉันจริงนะแต่ฉันว่านายยังรักฉันไม่มากพออะ
พึ่ง
อ๋อจำได้แล้วแฟนพึ่งใช่ไหม
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะแม่ เขาไม่ใช่แฟนหนู
หืม
เออพึ่ง
อะไรกันวะเนี่ยตอนนั้นก็บอกว่าแฟนตอนนี้ก็บอกว่าไม่ใช่แฟนโอ๊ยปวดหัวไปคุยกับเอเลี่ยนต่อก่อนนะไปละ
เออ แม่
เออพึ่งพึ่งพึ่งเดี๋ยวก่อน คุยกับฉันก่อนนะ
นี่กลับไปได้แล้วไปฉันจะต้องดูแลแม่
พึ่งฉันขอโทษอ่ะให้โอกาสฉันอีกครั้งได้ไหมฉันรักเธอจริงๆนะฉันทำผิดไปแล้วอ่ะฉันมันโง่เองอ่ะไม่ยอมฟังอะไรดีๆก่อนอ่ะพึ่งฉันขอโทษนะ
นี่ปืนหัวใจของฉันอ่ะมันไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยที่นายจะต้องกลับไปกลับมาพอนายอยากเล่นนายก็กลับมาพูดดีด้วยพอนายไม่ต้องการนายก็โยนทิ้งอ่ะนายทำแบบนี้นายไม่สงสารฉันบ้างเหรอ
พึ่งแต่ฉันไม่อยากเสียเธอไปอ่ะฉันรักเธอจริงๆอ่ะฉันต้องทำยังไงแล้วพึ่งให้เธอยอมยกโทษให้ฉันแล้วก็ให้โอกาสฉันอีกสักครั้งอ่ะ
พอเหอะปืนมันไม่มีวันนั้นแล้วแหละฉันไม่ได้เป็นคนดีอย่างที่นายคิดหรอกนะบางทีฉันก็อาจจะยังมีเรื่องที่นายยังรับไม่ได้อะแล้วถ้าเกิดอนาคตนายรู้เรื่องพวกนั้นแล้วนายรับไม่ได้อะนายก็จะมาทิ้งฉันไปเหมือนวันนั้นงั้นเหรอ
เออไม่ใช่พึ่งคือ ฉัน
พอเถอะพอเถอะปืนก็อย่างที่ฉันบอกถ้านายรักฉันมากพออะนายจะมองข้ามเรื่องพวกนั้นให้มันผ่านไปได้
พึ่งคือว่าฉันขอโทษอ่ะฉันแค่อยากจะมาขอโอกาสเธออีกสักครั้ง
โอ้ย นี่พึ่งแกไปดูแม่แกดิ
เออ
เออเออ
เอ้าแล้วนี่ขายแล้วเนี่ย
อ๋อคนรู้จักอ่ะ
อ๋อชื่ออะไรเหรอ
เขาชื่อว่าปืน ปืนคนนี้แม็กแฟนของเราเองอ่ะ
เออฮะ แฟนเธอเหรอ
อืมแฟนของเราเอง
เออพึ่ง
ใช่ไหมจ๊ะแม็ก
อ่าฮะเอออืมเออใช่ครับแฟนแฟนกันครับเคยจูบปากกันแล้วนะครับโอ้ยเรียบร้อยหมดแล้วจัดไปหลายรอบเลยคนเนี้ย <laughs> สุดยอดเลยครับชูนิ้วเลยนิ้วโป้งนิ้วโป้ง <laughs> อ่า
พอแล้วนะ
เออ พึ่ง
คือตอนเนี้ยฉันมีแฟนอยู่แล้วอ่ะ นายเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าเรื่องของนายกับฉันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้อีกแล้ว
เออ
แม็กเขารับฉันได้ทุกอย่างอ่ะเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอดีตของฉันหมดแล้วแต่เขาก็ยังยอมรับฉันได้ไม่เหมือนกับนาย
เออฉันขอโทษ
มันสายไปแล้วปืนกลับไปเถอะ
เออ
โอ้ยนี่ต่อไปจะให้ฉันน่ะแกล้งเป็นแฟนแกก็บอกมันก่อนสิยะโอ้ยเกือบหลุดแล้วไหมล่ะไอ้นั่นก็โง่โง่กูใส่ขนาดนี้มึงไม่รู้เหรอกูเป็นตุ๊ดเนี่ย
ขอบใจแกมากนะ
เฮ้ยนี่ว่าแต่แกทำแบบนี้ทำไมวะตอนเขาไม่มาหาก็เห็นแกร้องห่มร้องไห้ทุกวี่ทุกวันบ่นกับฉันว่ารักเขารักเขาพอเขามาง้อก็ไล่เขากลับไปเนี่ยนะ
ก็ฉันไม่ใช่ของเล่นนะเว้ยที่อยู่ๆเขาอยากทิ้งก็ทิ้งที่อยู่ๆเขาอยากคืนเขาก็จะกลับมาเอาคืนอย่างง่ายๆอ่ะก็อย่างที่ฉันบอกนั่นแหละถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รักฉันมากพออ่ะถ้าเกิดวันข้างหน้าเขามารู้อดีตของฉันแล้วเขารับไม่ได้อ่ะเขาก็จะมาทิ้งฉันไปอีกอะดิ
นี่แต่บางทีฉันก็เข้าใจหัวอกเขาด้วยแกลองคิดดูดิถ้าเกิดว่าเนี่ยไอ้ผู้ชายที่แกรักอยู่ตอนเนี้ยมันอ่ะเคยมากินถั่วดำกับฉันแล้วอ่ะแกจะรักมันได้ไหมล่ะฮะแกจะยอมรับมันได้หรอ
ฉันรับได้ดิถ้าเกิดว่าเขาสัญญาว่าต่อจากเนี้ยเขาจะไม่มีคนอื่นอีกแล้วนอกจากฉันอ่ะ
โอ้ยตอบสนางเอกเลยนะมึงโอ้ยแล้วแต่แกแล้วกันชีวิตแกจะรักใครชอบใครจะอกหักอะไรก็เรื่องของแกแล้วกันแต่แกไปดูแม่แกก่อนตอนเนี้ยเห็นว่ากำลังจะชวนเอเลี่ยนผสมพันธุ์แล้วเนี่ยไป
เออ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคู่กันจริงอ่ะก็คงได้เจอกันอีกอ่ะแต่ถ้าไม่ใช่อ่ะก็ขอให้อย่าได้เจอกันอีกเลย เฮ้ย